ค่ะ ถ้าเราต้องการไปยังจุดที่สามนะคะ โดยอ้างอิงจากจุดที่หนึ่งนะคะ ระยะห่างให้เราเล็งตัวกล้องยังจุดที่สาม แล้วก็กดที่ โอ บี เอส เลยค่ะ แต่ถ้าเราต้องการจากจุดที่หนึ่ง จากจุดที่สอง ไปยังจุดที่สามนะคะ สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะจะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม MLM นะคะ การหาค่าระยะห่างระหว่างจุดค่ะ ซึ่งกล้องที่ทำมาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกล้องยี่ห้อ SOKKIA นะคะ รุ่น SET สองหนึ่งศูนย์ มือสองค่ะ จะเป็นแบบไหนไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกในการเข้าใช้งานนะคะ ให้เราเซตค่าตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ ในการตั้งหมุดลูกน้ำฟองกลมแล้วก็ลูกน้ำฟองยาวค่ะ สำหรับโปรแกรม MLM นะคะ เราจะทำการเปลี่ยนหน้าเพจหน้าเพจนะคะ มาที่ปุ่มฟังก์ชันค่ะ ให้เป็นหน้าเพจที่สองนะคะ แล้วก็มาที่เมนูค่ะ กดที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ ใช้ลูกศรนะคะ ในการเลื่อนหาโปรแกรม MLM ค่ะ แล้วก็กด Enter นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราทำการยิงระยะนะคะ โดยการให้กด โอ บี เอส นะคะ ไปยังจุดที่หนึ่งที่เราต้องการตรวจวัดค่ะ ค่ะ แล้วก็กด stop ที่ เอฟ สี่ นะคะ ค่ะ ตัวกล้องนะคะ ก็จะขึ้นค่า H นะคะ ก็คือระยะห่างจากจุดตั้งกล้องนะคะ ไปยังจุดที่หนึ่งนะคะ ค่ะ เมื่อเราต้องการหาค่าจากจุดที่หนึ่งไปยังจุดที่สองนะคะ ให้เราย้ายเล็งตัวกล้องยังจุดที่สองเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องยังจุดที่สองเสร็จนะคะ ให้เรากดที่ MLM นะคะ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ แล้วก็กด stop นะคะ ค่ะ สำหรับระยะห่างจากจุดที่หนึ่งนะคะไปยังจุดที่สองนะคะ ก็คือ หนึ่งจุดหกเก้าสอง นะคะ โดยค่า S นะคะ จะเป็นค่า slope นะคะ ค่า H นะคะ ก็คือค่าระยะห่างแนวราบนะคะ จากตัวกล้องไปถึงจุดจากจุดที่หนึ่งไปจุดที่สองนะคะ แล้วก็ค่า V คือค่าแนวดิ่งค่ะ ค่ะ ถ้าเราต้องการไปยังจุดที่สามนะคะ โดยอ้างอิงจากจุดที่หนึ่งนะคะ ระยะห่าง ให้เราเล็งตัวกล้องยังจุดที่สาม แล้วก็กดที่ โอ บี เอส เลยค่ะ แต่ถ้าเราต้องการจากจุดที่หนึ่ง จากจุดที่สอง ไปยังจุดที่สามนะคะ ให้เรากด move ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัวกล้องจะถามว่าเราจะย้ายจากจุดที่หนึ่งมายังจุดที่สองใช่หรือไม่ ให้เรากด yes ค่ะ ใช่ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่สองค่ะ เอ้ย จุดที่สามค่ะ ค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องยังจุดที่สามเสร็จนะคะ ให้เรากดที่ MLM ค่ะ ค่ะ แล้วก็กด stop ค่ะ ค่ะ สำหรับค่าตัวนี้นะคะ ก็คือจะจะเป็นค่าระยะห่างระหว่างจากจุดที่สองมายังจุดที่สามนะคะ ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับโปรแกรม MLM ค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำการใช้งานโปรแกรม MLM นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจสินค้า สามารถมาชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตร้านอยู่ตั้งที่ป้ายม่านคาเทครังสิตคลองสองจังหวัดปทุมธานีค่ะ หรือโชว์รูมพีนัมเบอร์วันนะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ